สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียนะครับผม วันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่ ตอนนี้เดี๋ยวเราพามาดูที่จอดรถกันก่อนเนาะนี่ครับ ไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็คือเป็น ทางทางเข้าตลาดจะเป็นตลาด น้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่โซนเปิดใหม่ เนาะ นี่ครับรถกำลังวิ่งออกไปเนี่ยก็วิ่งออกไปตรงนี้เป็นซอยศาลเจ้าที่เราเข้ามา เราจะมาดูนะนี่ที่จอดรถเขาเยอะมาก นี่ครับที่จอดรถ นะให้ดูที่จอดรถก่อนเนาะ เนี่ยครับที่จอดรถฝั่งนี้ก็เยอะมากเข้ามาตรงซอยศาลเจ้าเนาะ ติดกับโรงน้ำแข็งติดกับที่ตรวจสภาพรถ นี่ครับนี่เราแถบนี้เรามีรปภคอยโบกรถเนี่ยคนนี้คือรปภคอยโบกรถนะที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางมากโอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้าตลาดกัน นี่ครับรปภเข็นรถไปอยู่ เราเดินเข้ามาเราจะพามาดูโซนเปิดใหม่ของตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่ ว่ามีอะไรขายบ้างรู้สึกว่า ตรงนี้เป็น ที่ของเทศบาลมาเปิดเองสร้างใหม่มาเปิดเอง นะครับเดินมาพอขวามือเราเนี่ย ขวามือนี่ก็จะเป็นร้านขาย ของจิปาถะต่างๆเนาะเนี่ย เป็นร้าน นี่ครับ ตรงนี้บริการดีรปภคอยโบกรถโบกลา ครับผม มาครับพาเดินดูตลาดเนาะ นี่เราจะถ่ายแบบเรียวๆไม่มีการตัดต่อ นี่ครับมาก็มาเจอร้านแรกเลย ร้านแรกโซนนี้เป็นโซน
หมดแล้วเพิ่งมาไลฟ์
ขายผัก นี่ นี่ขายอะไรครับ
ผัดหนูนาค่ะ ของเราหนูดักล้วนๆ
เนาะ เออเราขายดีดูได้เนี่ยตอนแรกว่าของแกเต็มร้านเลยว่าจะมา
เกลี้ยงเลย
มาแป๊บเดียวหมดเลยแกขายดีมากๆนี่ครับใครมาตลาดไทรน้อยแวะมาอุดหนุนได้นะ
ของเรามาจากสวนเองสดๆผักกระชงกระเฉด
ทุกอย่างปลอดสารพิษหมดเนาะ
ใช่ครับไปดูดงได้พาไปเที่ยวดงได้
ครับผมเนี่ยบอเลยคนร้านพี่เขามาหน่อยเนี่ยผัดหนูนา นี่ราคาผัดหนูนาผัดนกราคาห้าสิบบาท อร่อยครับผมเป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็ได้นี่ครับมาตรงนี้ก็จะเป็น โซนที่ว่าขาย ขายต้นไม้เนาะเนี่ยขายต้นมะม่วงขาย อะไรเนี่ยดอกอะไรเนี่ยดอกกุหลาบ นี่ครับโซนขายต้นไม้ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นขายมะกรูดขายอะไรสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าขายอะไรจ๊ะ
แม่ค้าขายต้นไม้นานาชนิดค่ะ
ครับผมเนี่ยครับคือต้นไม้ที่ขายราคาไม่แพงครับผม
ค่ะ
ตอนเองขายเองมาจากสวน
ตอนนักเลงพอค่ะ
จ้ะ นี่ครับมะม่วงมะม่วงโลเท่าไหร่แล้วแม่ค้า
ม่วงโลละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเนาะเออถูกถูก
ม่วงต้นเองค่ะ
นี่ครับตอนนี้มะม่วงก็เริ่มหายากแล้วเนาะ
ค่ะ
รีบมาเลยค่ะคุณลูกค้า
ครับผมถ้ามาตลาดน้ำมา อุดหนุนได้นะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นโซนที่เปิดใหม่มาตรงนี้ก็จะขายน้ำ เอ๊ะมีแต่น้ำตั้งอยู่ไหมค้าหายไปไหนเนาะ นี่ครับก็มีขายน้ำมีน้ำส้ม เนาะ น้ำส้มคั้นขวดละถูกมากเลยขวดละสิบบาท นี่ครับ นี่แม่ค้าหลบหน้าอยู่ข้างในไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
วันนี้มา ขายผักเหลียงชุมพรกับสตอค่ะ
อ๋อผักเหลียงชุมพรเนาะนี่ตรงนี้ก็เป็นสตอสตอใต้
จ้า ค่ะ
นี่ครับผม
มาได้เลย
ใครมาเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่เรามาอุดหนุนก็ได้นะครับผม นี่แม่ค้านั่งยิ้มอยู่เนี่ยอยู่ใต้ร่มโพร่ม
ลมโพเลยค่ะ
เออร่มโพร่มใสนี่ฟักทองลูกสามห้าบาท
เออบอกมาอุดหนุนหน่อยสิ
ปลูกเองใช่ไหม
ปลูกเองค่ะ
ผักเราปลอดสารพิษเนาะ
ใช่มะม่วงก็ปลอดสารพิษไม่ฉีดยา
นี่มะม่วง มะม่วงโลยี่สิบห้าบาทดูนะมะม่วงยังไม่ห่อด้วยนะถ้าห่อจะสวยกว่านี้เนาะนี่เราของเราปลอดสารพิษเลยจะออกสีอย่างนี้เนาะ
จ้า
นี่แม่ค้าฝากฝากร้านหน่อยเด้ถ้ามาเที่ยวมาแวะ
จ้า หน้าขนุนจะมาขายขนุนนะคะ
นี่ครับผมมาอีกร้านหนึ่งถัดมาส่วนมากก็จะเป็นของการค้าการขายแบบเเก็บมาจากสวนเองขายเองนี่ครับ
จ้า
นี่น้ำเต้าโลยี่สิบนะแม่ค้า
ถุงละยี่สิบค่ะ
อันนี้เป็นอะไรสายบัวหรือว่า
สายบัวจ้ะ
สายบัวเนาะ นี่ครับ ถูกถูกมากครับของตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่เลยถูกมากตรงนี้เป็นโซนที่เปิดใหม่นะครับผม เปิดวันนี้เป็นวันแรก นี่ครับดูแม่คงแม่ค้าตอนนี้ นี่ครับก็มีนี่อะไรสิบบาทเนี่ยอะไรมะนาว
มะนาวจ้ะ
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกสิบบาทถูกมาก นี่ครับดอกกระจร
เลยจ้ะ
เนี่ยถุงละยี่สิบบาทครับของพื้นบ้านเรา
จ้า
เนี่ยตรงนี้ลูกค้าก็เดินเริ่มเดินมาเยอะละนี่ยังเช้าอยู่นะครับผมเพิ่งจะเก้าโมงกว่า สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
จัดร้านยังไม่เสร็จเลย
ขอโทษทีนะคะตื่นสาย
เหรอนี่ปักทองเนาะ
นอนดึกตื่นสาย
นี่ดอกไม้สวยๆนี่ดอกไม้นี่สวยเหมือนแม่ค้าเลยนั่นแหละ
โอ้ขอบคุณมากตายแล้ว
สวยเหมือนอาจารย์
หนูไม่ต้องขายของแล้ววันนี้
<laughs> นี่มาตรงนี้ก็เป็นขนม ปังเวอร์เนาะ
ค่ะ
ปังเวอร์สดทุกวัน นี่ของใหม่เนาะนี่ ยิงห้าบาทครับหืมก็
สี่แถมหนึ่งค่ะ
ใหญ่ๆครับ ครับผม นี่ครับปังเวอร์ แม่ค้าฝากร้านที ใครมาเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยแวะมา ที่ขนม ขนม
ขนมปังเวอร์ค่ะ
ครับผมมาแวะอุดหนุนได้นะครับผม
ค่ะอุดหนุนได้
อร่อยครับมีมีหลายไส้ไหมครับผม
ค่ะ มีหลายไส้ค่ะ หกเจ็ดไส้ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วก็มีธัญพืชด้วยเนาะ
ค่ะ มีธัญพืชอบแห้งด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะ
ับ นี่ครับตรงนี้ก็ก็จะเป็นร้านตรงนี้ก็มีเสื้อผ้ามาวางขายเนาะ นี่เสื้อผ้าของแม่ค้านี่แม่ค้ากำลัง กำลังคำนวณอยู่ว่าจะจะจะขาย โอ้นี่มีพืชผักเหมือนกัน
ค่ะผักสวนครัวค่ะ
ทุกร้านจะมีพืชผักปลูกเองนะครับเก็บมาจากสวนเอง
ค่ะ สวนเองเลยค่ะ
ไม่ได้ไปรับที่ไหนมาก็คือปลอดสารพิษแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับแม่ค้าสวยๆยืนจดอยู่เนี่ย
ลืมบอกราคา
จ้ะเนี่ยราคาที่เขียนไว้นะผักบุ้งห้าบาทมะอึกสิบบาท
ค่ะผักบุ้งมีเป็นกำ
นี่ เด็กวัยรุ่นทุกวันไม่รู้จักมะอึกหรอมั้ง
ๆค่ะ มะอึกมีนะ
นี่ครับตรงนี้ก็ลูกค้ากำลังเข้ามาซื้ออยู่เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ๋อที่ขายได้นู่นป่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำอ้อยสดนะครับน้ำอ้อยสดเราคั้นใหม่นะแต่เราไม่ได้คั้นตรงนี้เราคั้นอยู่ที่ใต้ถุนบ้านเรือนไทยเนาะ
ใช่ครับ
แต่เราคั้นสดออกมาแต่ตอนนี้เราไม่ได้มาคั้น อยากจะเห็นบีบเห็นเครื่องคั้นน้ำก็เข้าไปดูที่ใต้ถุนบ้านเรือนไทยได้ครับนี่นี่น้องคนนี้เก่งมากน้องคนนี้ก็จะขายของ
น้ำอ้อยคั้นสดครับกะหรี่ปั๊บก็มีนะครับ
แล้วทอนมาสิบบาทเอง ใช่ไหมน้องให้น้องหรือคนละร้าน
อ๋อร้านเดียวกันร้านเดียวกันครับนี่ครับได้ครับผมครับ
ซื้อซื้อประจำ อร่อยลูกค้าติดใจตลอดว่าจะเดินเข้าไป
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นขนม
กะหรี่ปั๊บแป้งบางนะครับลองชิมก่อนได้นะครับ
นะเดิน เอาเอากล่องเดียวนะ
เอากล่องเดียวครับ
เพราะว่าให้ไปสี่สิบเอง
ใช่ครับโอ้ย
อร่อยอร่อยัน้ำธรรมชาติดี
ขอบคุณคร บ ครับผมคั้นธรรมชาตินะครับ
ซื้อเข้าไปหมดเอาไหมเจ๊
สีมันแปลกๆอะ
ไม่ใช่เขามันมันหน้า
มัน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 อยู่ที่สีสีสีอ้อยครับ
ไม่มันหน้าฝนสีมันจะอ่อน
ใช่ครับผม
ถ้าหน้าร้อนมันจะเข้ม
อร่อยครับขันสดครับออกจากอ้อยจริงเลยครับผม นี่ครับลูกค้ากำลังเข้าซื้อเลยโอ้โหนี่
คั้นธรรมชาติเลยครับ
ตรงนี้เป็น แม่ค้าขนมอะไรนะขนม
กุ้ยช่าย
กูช่ายเนาะ
กุ้ยช่ายคุณนายลี่นะคะแป้งนิ่มน้ำ
นี่ครับกูช่ายคุณนายลี่
ปั๊บก่อนนะจ๊ะชิมได้
นี่
แป้งนิ่มน้ำจิ้มอร่อยนะคะ แป้งละลายในปากเลยค่ะ
นี่แม่ค้า ครับผม พ่อค้าแม่ค้าแถวตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่เนาะเป็นกันเองนะครับมาพูดมาคุยได้เนาะนี่ดู
แป้งนิ่มน้ำจิ้มอร่อยแป้งละลายในปากเลยนะคะ
ขนม
มีแซวมีแซว
แม่ค้าอะไรเอ่ย
ขนมตาลค่ะ ตาลแท้เมืองเพชรค่ะ ของเราเป็นอ่าตาลแท้เลยไม่ผสมสีไม่แต่งกลิ่น เน้นเนื้อตาลค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรของคุณยายลุ่มค่ะเป็นคุณยายหนูเองค่ะ
ครับผม อืม นี่ครับดูดูขนมเนาะขนมสีสวยมากเลย
อันนี้ตาลแท้ๆเนื้อเนื้อจะนุ่มค่ะ
ใช่
สีอันนี้จะเป็นแบบสีธรรมชาติเลย
อืมใช่ใช่ครับถ้าเกิดว่าใส่แป้งมันจะออกขาวๆเนาะ
ใช่ อันนี้ของหนูจะแบบเอ่อหวานพอดีค่ะ
อืม โอเคครับนี่ดูนี่นึ่งนึ่งสดใหม่นะครับผม
นึ่งสดๆเลยค่ะ แต่อันนี้ยังเปิดไม่ได้
อ๋อ ก็คือยังไม่สุกยังไง
ใช่ค่ะเพิ่งเอาขึ้นค่ะ
อืม
ต้องแบบครบสิบห้านาทีก่อนแล้วค่อยเปิดเปิดฝาหม้อ
โอ้ ครับผม นี่ข้างในข้างในเป็นแผนกเลยนะแผนกแพ็ค
ผลิตค่ะ ชิมได้หมดเลยค่ะ
อ๋อแผนกผลิต ครับผม
ชิมได้หมดเลยค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับผมใครมาเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่เราอย่าลืม ร้าน ขนมตาลเมืองเพชรเนาะ ชุดละสามห้าบาท ครับผม
ตาลแท้เมืองเพชรค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ เนี่ยตรงนี้เรามาถึงร้านผลไม้แล้วครับผมนี่แกะกล่อง
กล่องขายกล่องเท่าไหร่
กล่องละร้อยค่ะส้มโอจากสวนนะคะ สวนแท้ๆเลยมีน้ำ
อ๋อราคากล่องละร้อยเนาะแล้วมะม่วงนะครับโลเท่าไหร่
สามสิบบาท
โลสามสิบเนาะโอเคครับ
ใช่ค่ะ มานะคะ
ครับ นี่ก็คือ น้องคนเนี้ย หนีไปไหนจ๊ะนี่ขายผักเนาะสิบบาท
มากี่รอบก็เจอกัน
นี่ ใช่นี่ถั่วกำเท่าไหร่
สิบบาทจ้า
สิบบาทไหนไหนยกดูดิยกดูดิ
บาทสิบบาทเลย
ยกดูดิ ยกขึ้นดิกำใหญ่ไหม
อืม
อืม
ยาว
ใช่
ฝักสวยด้วย
ไม่แพงครับ ถูกนี่นี่ผักบุ้งนาเรากำละห้าบาท
ใช่ เลยจ้าสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทเนาะ
จ้า
โอเค นี่นี่ทุกอย่างสิบบาทปลูกเองขายเองนะครับผมไม่มีสารพิษ
มะเขือมะนาว
นี่หน่อไม้ นี่ครับสินค้าที่ขายอยู่เนาะ นี่ตอนนี้พ่อค้ากำลัง ปอก
กำลังปอกเลยครับ
กำลังปอก
พ่อค้ามาเองค่ะ
นี่ครับ
เจ้าของสวนมาเอง
ครับเจ้าของเออใช่เจ้าของสวนสวนอยู่ไหนนะครับคุณลุง
วัดเจดีย์หอย
วัดเจดีย์หอย ใครที่ดูคลิปหน้าไปก็คงจะจำคุณลุงนี้ได้เนาะ
ได้
ที่ตอนที่แกไปซื้อส้มตำน่ะ นี่ใครมาก็อย่าลืมนะครับผมแวะ อุดหนุนโอ้ยพูดผิดอีกแล้ว อุดหนุนส้มโอแกได้นะครับผมส้มโอแกเนี่ยค่อนข้างจะมีคุณภาพ แล้วก็นี่นี่เขาเรียกส้มอะไรเนาะ
เช้งค่ะส้มเขียว
ส้มเช้งเอ้าสรุปเช้งหรือเขียวหวาน เขียวหวาน
ส้มเขียวหวานค่ะแถบนี้
อ๋อแต่เนื้อใส่เอออยู่เนาะ นี่ของแกนครับผมรับประกันคุณภาพรับประกันเนื้อ หวานแน่เจ้าเนาะคุณลุง
ครับ
หวานทุกลูก
หวานร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ไร้สารพิษค่ะปลอดโรค
ร้านนี้มาชิมก่อนได้ครับผมชิมแล้วค่อยซื้อ เนาะ แกเดินมาก็ให้ชิมทุกคนใช่ถูกใจค่อยซื้อ
มา เอาละ
อาคุณลุงฝากร้านที
เอาเป็นจานใบไม่จานเล็ก
จ้ะ นี่ค่ะ ว่าจะเล็กไม่มีแล้วจ้ะ
คุณลุง
ไม่มี
ครับ
ฝากร้านหน่อยร้านอยู่
ฝากร้านหน่อยค่ะอาจารย์ฝากร้านหน่อย
อ่าเดี๋ยวนะ สวนอยู่วัดเจดีย์หอย
แต่
ปทุมธานี
ครับผม แต่มาตลาดน้ำเราต้องมาเจอลุงตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
โซนเปิดใหม่ของ
ตลาดน้ำไทรน้อย
ไทรน้อยวัดไทรใหญ่
อ่าไทรใหญ่
ครับผมโซนก็คือเข้ามาซอยศาลเจ้าเนาะ
ครับ
จะมาเจอคุณลุง แล้วนี่ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ทำดอกไอ้นี่ คณะชัยยา
ธนาชยา
จ้า
แล้วอีกชื่นเขาเรียกเลยนะ
อะไรชูรสอะไร
เออเอ
เออ ก็เรียกไม่ถูก
ต้นชูรสเหรอ
ใช่ใช่
ลืมชื่อแล้วนะว่าชื่ออะไรนะ
ชื่อหมี
เออหมีแล้วเพื่อนอีกคนน่ะ
คนทำงานแล้ว
ไม่ได้มาทำงานแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ร้านต่อไปเนาะ นี่ร้านสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะซื้อของฝากได้นะคะ
ครับ
มีโรตีกรอบกล่องละยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วก็มีเบรกแตกนะคะ แก้วละยี่สิบบาท กินบนรถได้ค่ะเพลินเลย
นี่แม่ค้าทำเองไหมครับผม
อ๋อ รับมาค่ะ
รับมาเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับสินค้าราคาไม่แพงครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับ ครับ นี่ครับร้าน ร้านค้าเบอร์สิบเอ็ดเนาะนี่ร้านค้าเบอร์สิบเอ็ดมาทักทายมาคุยมาอะไรได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นร้านขายรองเท้าสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ นี่ครับรองเท้านี่หกสิบบาทเองราคาไม่แพง นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าตัวนี้ใจดีมากเลยนี่ราคาหกสิบครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้เป็นโซนเปิดใหม่ของร้านไทรน้อยวัดไทรใหญ่เรานะ นี่ครับเดี๋ยวเราหมุนมาดูแถบนี้เนาะ นี่ครับตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมาสายไม่สายลูกค้าก็เริ่มเยอะแล้วครับผม นี่มาตรงนี้เป็น สวัสดีครับ ขายอะไรเอ่ยในตู้นี่คืออะไรเอ่ย
กล้วยไม้แล้วก็มีของเสริมจากสวนจ้าน้ำมะพร้าวสดๆจะไม่ผสม อร่อยมากค่ะหอมหวานสดชื่น
ครับผมนี่ว่ามาจากสวนไม่มาจากสวนดูนะครับ มะพร้าวมาเป็นทลายเลยมาเป็นทลายเลยเนาะ ก็คือเนี่ย
ยี่สิบบาท
กล้วยเก้ยราคาถูกนะกล้วยหวีละยี่สิบหัวปี
สวนทั้งนั้นเลยจ้า กล้วยไม้สวยๆเลยจ้
กล้วยไม้แปดสิบบาท
สี่สิบก็มีค่ะกล้วยไม้สวยๆราคาไม่แพงจ้า สามต้นร้อยก็มีจ้า
นี่ครับมาตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เอาของมาคอยบริการเรา นะมาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับร้านโซนต้นไม้ โซนที่เปิดใหม่ของตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายผักเจ้านี้เป็นเจ้าประจำที่ขายมานาน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ของจากสวนครับผมมาดูก่อนได้นะครับ
นี่ครับของสินค้าเจ้านี้จะหลากหลาย ไข่
ไข่เป็ดไล่ทุ่งครับผม
ยิ้มด้วยค่ะยิ้ม
อารมณ์ดี ไข่เป็ดไล่ทุ่งมะม่วงเนาะส้มโอยี่สิบห้าบาทนี่ถูกมากนี่ครับเอ
ลูกละยี่สิบห้า
ภูแลป่ะเนี่ยภูแลไหม ใช่ภูแลไหมสับปะรด
สับปะรดอันนี้ปลาตะเวียครับผม
นี่ครับส้มโอลูกยี่สิบห้านี่ครับมะม่วงโลสามห้าบาท
โชว์นานยี่สิบห้าครับผม น้ำดอกไม้สามสิบห้าน้ำไม้เปรี้ยว เขียวเสวยครับผมโลละสี่สิบห้าบาท
ครับผมตอนนี้มะม่วงเริ่มหายากแล้วเนาะ
มะละกอแขกดำครับผมโลละสามสิบห้าครับ
ผม นี่น้องๆเนี่ยอารมณ์ดี บาย
นี่หมาย
นี่ครับมาตรงนี้ก็เป็นของคุณป้าเนาะก็ขายพืชผักโอ้โหลูกค้ากำลังกำลังลุมเลย นี่ครับมะละ นี่ครับก็คือเป็นโซนที่เปิดใหม่ของเราทั้งหมดนะที่มาขายของ เนี่ยโซนเปิดใหม่ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง นี่ครับก็ดูไปนะว่าโซนเปิดใหม่เรามีอะไรขายบ้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับตลาดน้ำไทรน้อยเราเป็นตลาดที่ใหญ่มากเดินไม่ทั่วถึงเลย นี่ครับนี่คือ ตรงนี้ขายเสื้อผ้าเนาะตรงนี้ก็เป็น เออเขาเรียกอะไรคิกช็อปไป แม่ค้าว่าไง หิวแล้วเหรอหิวแต่เช้าเลย <laughs> สวัสดีจ้า นี่ขายตัวตุ๊กตงตุ๊กตาครับ นี่มีคนมานั่งแอบเล่นโทรศัพท์อยู่นะตรงเนี้ย นี่ตรงนี้เป็นร้านเครื่องจักสานครับผม เนี่ยเป็นยาหอมยาดม นี่ครับ นี่ สวยงามมากนี่เครื่องจักสาน สวัสดีจ้า
แวะมาดูแวะมาซื้อกันนะคะ
นี่ครับราคาเนาะสินค้าทุกอย่างอยู่ติดราคาไว้นะครับผม นี่ ติดราคาไว้อะไรราคาเท่าไหร่ก็เวลามาซื้อมาอะไรก็สามารถ
ต่อรองกันได้อีกค่ะแม่ค้าใจดีค่ะ
ต่อ คุยกันได้เนาะ
ตลาดน้ำไทรน้อยสินค้าราคาถูกนะคะ
จ้า
แวะมาดูแวะมาเที่ยวนะคะ แวะมาไหว้หลวงพ่อทองคำกันค่ะ
ครับนี่ก็คุณพี่เขากำลังทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
เสียงพระ
โอ้ นี่ครับก็แกเอาของมาเสริมตรงร้านขายเครื่องจักสานนี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับผมพระนี่แกไม่ใช่เซียนพระโดยตรงนะแกเก็บมาจากบ้านแกเอง ของที่แกสะสมไว้แกเอามาก็ สามารถมารับชมได้นะครับผมสินค้าราคาถูกเครื่องจักสานเราเนาะเนี่ยเป็นเป็นอะไรนะเป็น
เป็นเส้นกระจูดค่ะ
เส้นกระจูดต้นกระจูด
ใช่ค่ะ สินค้าเส้นกระจูดต้นกระจูดขึ้นเยอะจากทางใต้นะคะ สินค้าร้านเรามาจากทางนครนะคะ
อืม ครับ
อำเภอชะอวดนะคะ มาดูกันได้เลยค่ะ แวะมาดูแวะมาชมได้เลยฝีมือคนไทยค่ะ
ครับผมเนี่ยสวยงามทุกชิ้นครับผมราคาไม่แพงด้วย โอเคครับเดี๋ยวเลยมาตรงนี้เราให้มาดูคลองน้ำเรานะ มีหนึ่งเดียวครับผมหนึ่งเดียวในตลาด น้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่ที่ว่าคลองน้ำเรามองไม่เห็นน้ำนะ มองเข้าไปเห็นแต่อะไรเนี่ยเขียวไปหมดอ่ะ เนี่ยครับ อ่ะหมุนกล้องช้าๆให้ดูนะนี่ เขียวหมดเลยแต่เมื่อไหร่เราจะเห็นมองเห็นน้ำก็ไม่รู้นะ นี่ครับถ้าตรงนี้กลายเป็นน้ำตรงนี้จะสวยมากเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ